สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการสร้างมุม 150 องศานะคะ เริ่มจากสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนนะคะ สร้างเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะคะ จากนั้นนะคะกำหนดจุดขึ้นมา 1 จุดนะคะ บนเส้นตรง ตั้งชื่อว่าจุด Q แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ การที่เราจะสร้างมุม 150 องศาขึ้นมาได้นะคะ เกิดจากการนำเอามุม 90 องศานะคะ บวกกับมุม 60 องศานะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะสร้างมุม 90 ก่อนนะคะ โดยนำวงเวียนมาวางที่จุด Q วงเวียนกลางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ วางที่จุด Q แล้วลากให้ตัดเส้นตรงทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะกำหนดจุดตัดค่ะ จุดตัดกอไก่ กับจุดตัดขอไข่ จากนั้นนะคะนำวงเวียนมาวางที่จุดกอไก่ กลางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ลาก วงเวียนกลางเท่าเดิมนะคะ วางที่จุดขอไข่ค่ะ แล้วก็ลาก เราก็จะได้มุม 90 องศานะคะ ตั้งชื่อจุดตัด จุดตัดคอควาย ลากจากจุด Q ค่ะ มายังจุดคอควาย ผ่านจุดคอควายไปนะคะ จะได้มุม 90 องศา จากนั้นนะคะ ตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ จุดตัดงองูค่ะ กางวงเวียนให้ได้เท่ากับรัศมีของวงกลมนะคะ หรือจากจุด Q มายังจุดขอไข่ แบบนี้นะคะ จากนั้นนำวงเวียนที่กางได้เท่ากับรัศมีของวงกลมนะคะ วางที่จุดงองูค่ะ แล้วก็ลาก เราก็จะได้มุม 60 นะคะ จากนั้นตั้งชื่อจุดตัดค่ะ จุดตัดจอจาน ลากจากจุด Q ผ่านจุดจอจานไปนะคะ แบบนี้นะคะ ตั้งชื่อ มุมว่ามุม PQR ที่มีขนาดเท่ากับ 150 องศานะคะ 150 องศา แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ